จ้า วันนี้หนูเอลีนพามาที่ไหนคะวันนี้หนูพาเพื่อนๆมาที่ไหน ฮะ หนูพาเพื่อนๆมาที่ไหนครับ หนูพาเพื่อนๆมา เที่ยวสวนลุกขชาตินะครับ มีพันไม้เยอะแยะเลย อันนี้เราซ้อมไว้ก่อนนะลูกรอลูกโตอ่ะลูกแล้วเราค่อยค่อยพาลูกมาวิ่งเล่นเนาะ <laughs> ครับแล้วเรารอลูกโตแล้วค่อยพาลูกมาวิ่งเล่นนะลูกเนี่ยเรามาวิ่งเล่นตรงนี้กันแต่ในตอนเนี้ยหนูอ่ะยังวิ่งไม่ได้เลยอ่ะ มีคุณป้ามาขอถ่ายรูปแล้วด้วยนะเนี่ยคุณป้ามาขอถ่ายรูปแล้วด้วยคุณป้าที่อยู่ที่กรมอุทยานมาขอถ่ายรูปหนูด้วยแต่คลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องหนูโดนบูลลี่ใช่ไหม บูลลี่ภาษาคำเมืองเนี่ย บูลลี่ภาษาคำเมืองเขาว่าไงเขาว่าเพียก เขาว่าเพียกใช่ไหมแล้วก็ภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเออ ล้อเลียนใช่ไหมลูกล้อเลียนเออเขาเรียกว่าแบบประมาณนั้นนะ อันนี้พี่หมามาด้วยพี่หมามาด้วยพี่หมามองหน้าหนูอ่ะตีบอยเหรอฮะตีบอ ตีบอยพี่หมาว่าพี่หมาหนาวพี่หมาใส่เสื้อด้วยพี่หมาผ่านมาแล้วอ่ะเอ้ยพี่หมามาแล้วพี่หมามาแล้ว <laughs> พี่หมาจะมาฉี่ใส่หลังเราว่าเป่า เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องบูลลี่นะ แล้วก็ตอนนี้เราพา หนูเอลีนอ่ะมา ชมนกชมไม้ไปก่อนนะใครเครียดนะลุงเนาะเราโดนบูลลี่แล้วเราคลายเครียดนะเดี๋ยวเราไปดูชมคลิปที่หนูอ่ะคุยกับพ่อเรื่องหนูโดนบูลลี่นะว่าหนูโดนบูลลี่เรื่องอะไรบ้างนะคะ โอเคไหมเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเที่ยวกันต่อนะเราจะไปเดินเที่ยวกันที่สวนรุกขชาติอยู่ข้างหลังนี่นะ รุกขชาตินะ ข้างหลังนี่นะ รุกขชาติอยู่ข้างหลังนะ งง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  ดีใจหรือเปล่าได้มาเที่ยวดีใจหรือเปล่าครับ เออดีใจมากๆนะเดี๋ยวไปชมคลิปหนูโดนบูลลี่นะคะสวัสดีค่ะ วันนี้หนูเอลินจะมาพูดอะไรกับเพื่อนๆนะฮะลูก อ่าวันนี้หนูเอลินรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจเลยนะหนูเอลินโดนบูลลี่อ่ะ หนูเอลินวัยห้าเดือนโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กเลยนะหนูรู้ไหมอ่ะ หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยหนูอยากจะมาระบายให้ ลุงลุงป้าป้า ได้ฟังกันน่ะ เริ่มต้นอะไรลูกเริ่มต้นจากที่หนูโดนบูลลี่หนูโดนบูลลี่เรื่องอะไรนะครับ หนูโดนบูลลี่เรื่องอะไรเรื่อง ตัวดำ หนูเกิดมานะหนูตัวดำดำมากเลยอ่ะ เออหนูโดนบูลลี่อย่างงี้ก่อนหนูโดนบูลลี่หน้าก่อนเพราะว่าหน้าอุลตราซาวด์ของหนูเนี่ยหน้าหนูจะแบบ จะแบบ ไม่ค่อยน่ารักเลยอ่ะมันจะแบบยังไงอ่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยใช่ไหม บูลลี่หนึ่งอ่ะของลูกอ่ะหน้าในอุลตราซาวด์นะคนที่บูลลี่คือแม่จอย <laughs> เดี๋ยวเราต้องเดินไปด้วยนะว่าเนี่ยหน้าอย่างเงี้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 ย แล้วบูลลี่ที่สองคืออะไรหนูเกิดมาหนูดำมากเลยอ่ะลูกหนูดำมากมันแดงนะมันดำมันแดงแล้วก็ใครหลายคนก็เห็นหนูว่าทำไมดำจังอย่างเงี้ยหนูโดนบูลลี่เรื่องความดำนะแต่โตมาหนูก็ขาวขึ้นมานิดหน่อยนะลูกนะ บูลลี่ต่อไปคืออะไร บูลลี่ต่อไปของหนูคือน้ำยายใหญ่ <laughs> ทำไมน้ำลายไหลจังเลยโย แต่ตอนนี้หนูไม่ไหลคือหนูอะน้ำลายไหลเนี่ย ไม่ใช่ว่าหนูน้ำลายไหลนะคือหนูเล่นน้ำลายหนูจะเอาฟองมาเป็นฟูดๆเลยตอนสมัยหนูเด็กๆนะหนูก็จะเล่นน้ำลายเลยนะตอนเกิดใหม่หนูก็จะเล่นน้ำลายเป็นฟองฟูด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 เลยอ่ะ แล้วหนูก็จะกัดอันนี้ด้วยนะกัดกัดอันเนี้ยจะกัดอันเนี้ยน้ำลายจะเต็มเลยอ่ะ หนูก็เลยโดนบูลลี่ว่าน้ำลายไหลอ่ะเด็กผู้หญิงน้ำลายไหลอ่ะ แต่บูลลี่ต่อไปคือบูลลี่อะไรนะ ตอนหนูเกิดมาใหม่ๆอีกละหนูเกิดใหม่ๆอีกละ หนูรูปหล่อมากเลย หนูหน้าเหมือนป้าจายอ่ะ หนูหน้าเหมือนผู้ชายอ่ะก็ใครๆหลายๆคนเห็นหนูนะ ใครๆหลายๆคนเห็นหนูก็จะถามพ่อว่าอย่างไงอ๋อ ผู้หญิงว่าผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็จะถามพ่อว่าผู้หญิงว่าผู้ชาย พ่อก็ตอบ <laughs> พ่อก็จะตอบว่าไงเอาลูก พ่อก็จะตอบว่า ผู้หญิงแล้วเขาก็จะหันมาควับ มองหน้าพ่อเลยว่า แต่ว่า <laughs> จริงหรือไม่ <laughs> ขนาดบอกว่าผู้หญิงนะเขายังไม่ค่อยเชื่อว่าหน้าหนูเป็นผู้หญิงอะลูก เดี๋ยวเราขอคัดก่อนนะเดี๋ยวเราขอคัดก่อนนะหนูไม่ค่อย หนูไม่ค่อยจะเบยแล้วหนูจะต้องไปละหนูจะต้องไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเราไปสักรอบหนึ่งแล้วเราก็มาทำคลิปกันต่อนะลูกนะโอเคไหมโอเคไหมคะค่ะ <laughs> ตอนนี้หนูเอลินดีใจมากเลยนะครับมาอยู่ข้างถนนเท้าแบบแกว่งมากเลยนะดูสิโอ้ดีใจดีใจ ตะกี้เราพูดบูลลี่หนูถึงเรื่องอะไรนะนะลูกเราพูดบูลลี่หนูถึงเรื่องอะไรนะโอ้อยากจะไปอีกแล้วอุตส่าห์ย้ายที่แล้วนะเนี่ย เราพูดบูลลี่หนูว่าหน้าเหมือนผู้ชายว่าเปล่า หนูหน้าเหมือนผู้ชาย ต่อไปเราจะบูลลี่เรื่องอะไรอีกหนูเอลินโดนบูลลี่เรื่องอะไรอ่ะเรื่องทรงผมหนูอ่ะดูสิดูข้างๆแกะหนูอ่ะ หัวหนูอ่ะด้านหลังจะไม่ค่อยมีผมนะลูกแต่หนูจะมีแกะด้านข้างนี่ อ่ารู้สึกเครียดใจเห็นไหมฮะเนี่ยหนูจะมีแกะด้านข้างข้างหลังหนูจะเป็นเหมือนทรงทหารเลยแต่หนูจะมีแกะด้านข้างอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ เราเครียดเราเครียดเรื่องหัวหนูมากเลยนะเรากำลังคิดกันอยู่นะว่า เราจะตัดดีหรือเปล่าเราจะตัดแกะหนูออกดีหรือเปล่าข้างนี้หนูก็เป็นแกะอ่ะ เราจะตัดดีหรือเปล่าอ่ะ อ่าเห็นเปล่าชัดเจนเลยนะแล้วก็หัวเหม่งเหมือนแม่จอยด้วยดูสิ มันบอกหัวเหม่งเหมือนแม่จอยด้วยเนี่ยหนูก็โดนบูลลี่เรื่องผมอีกแล้วอ่ะอ่า ใช่หรือเปล่าอ่ะ ใช่ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรให้บูลลี่แล้วนะตอนนี้เนาะอ๋อบูลลี่เรื่องหน้า เวลาหนูนอนนะเวลาหนูนอนรถเข็นหรือว่านอนกับนอนนอนหงายอย่างเงี้ยหน้าหนูก็จะบานมากเลยเขาก็จะบอกว่าโอ้หน้าบานขนาดหน้าเบิร์นเปอร์เวอร์อย่างเงี้ยหน้าบานเปอร์เวอร์นะคนเมืองนะอันนี้เป็นคนเมืองนะเป็นคนบูลลี่หนูหน้าเบิร์นเปอร์เวอร์ <laughs> เออมาดูสิครับหนูเองก็จะโดนอย่างเงี้ยประจำเลยประมาณห้าหกเดือนแล้วนะลูกเนาะ แม่นกว่าขา แต่เราอะเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะเราก็ว่ามันก็น่ารักดีเนาะมันก็น่ารักดีนะเนี่ยเราไม่ดูเหมือนว่าลูกเราแบบไม่น่ารักอะไรเลยนะก็ พ่อแม่แต่ละคนนะก็จะมองลูกตัวเองน่ารักนะโอ้แสบตาปิดก่อนนะมองลูกตัวเองน่ารักถึงแม้จะไม่น่ารักก็ตามนะครับอันนี้ก็เป็นคติเตือนใจของเราเองนะครับว่า คือเวลาที่แต่ละคนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หรือคุณลุงคุณป้าน่ะ โพสต์เอารูปหลานรูปลูกลงเนี่ย คือเขามองอ่ะเป็นคนแบบเขามองลูกหลานตัวเองอ่ะน่ารักเสมอเลยนะครับ เออแล้วเขาก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเออมันน่ารักนะอย่างเงี้ยแต่คนดูอ่ะมันไม่ได้มองว่าน่ารักเลยอ่ะ <laughs> อันนี้มันเป็นสัจธรรมของ ของโลกโซเชียลนะลูก ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ใครที่มาเห็นคลิปนี้นะครับก็ เอ่อต้องทำใจหน่อยนะครับว่าบางทีเราก็อย่าอวดลูกเรานะ ถึงแม้จะแบบผมน้อย ตัวดำหน้าบาน น้ำลายไหลก็ตามเถอะเราก็อยากจะอวดลูกเราว่าใช่หรือเปล่า ถ้าคลิปนี้เราก็คงเอาละไว้แค่นี้นะเดี๋ยวเราจะพาหนูเอลีนไปชิ่งสกูตเตอร์กันต่อสกูตเตอร์เราอยู่ไหนเออไปชิ่งสกูตเตอร์กันต่อนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ามีอะไรที่หนูโดนบูลลี่อีกอ่ะหนูก็จะมาบอกลุงลุงป้าป้านะ แต่หนูโดนบูลลี่ยังไงหนูก็ไม่รู้สึกเลย <laughs> หนูไม่รู้สึก <laughs> ไปแล้วนะคะสวัสดีค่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 ะ